สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานกินแซ่บมาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แมวเลิกงานเช่นเดิมเช่นเคยนะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แมวสิพามากินก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่ไก่ตุ๋นนะจ้าพี่น้องจ้า ก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่ไก่ตุ๋นบ้านเฮานี่เนาะ เฮ็ดแบบมีหยังก็เฮ็ดเฮ็ดไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดง่ายๆ เฮาก็ดัดแปลงประดิษฐ์ประดอยเฮ็ดกินเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่สิให้เบิ่งก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของเฮา ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนาะจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ สไตล์แมวๆ นะจ้าพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อจ้า ใส่จานก็ย้านมันเหี่ยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็ใส่ถ้วยก็สิบ่เห็นเนาะจ้า ถ้าใส่ถาดก็อีกจั่งหนึ่งเนาะ มาจ้าพี่น้องจ้า บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่า <laughs> เดี๋ยวมันสิอืดเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาจวดๆ นำกันพี่น้อง นี่แมวก็สิคนเนาะจ้า คนตวยเลตวยเลก่อนพี่น้อง โอ้ย พุ้น แมวอันมักใส่น้ำพริกเผานำจ้ะ โอ้ย คนกัน ไก่ตอนเบลอบลาเลยจ้ะพี่น้อง ปกติแล้วถ้าใส่อันปีกไก่หรือน่องไก่น่ะ แมวบ่ใส่น้ำหลายนะจ๊ะพี่น้องจ้า จั่งข้นๆ เนาะจ้ะ ซดกัน อ้าย เผ็ดพริก พริกอันนี้แมวเหลือหน่อยๆ นึกว่าสิบ่เผ็ด พริกผง พริกผงซื้อซอง คั่ว บ่กล้าคั่ว เกรงใจลูกกับผัว <laughs> ซื้อซองพริกผงพี่น้อง มันแฮ่งเผ็ดแฮง ตาอันของไทยเฮานั่นน่ะ ตาอันอยู่เทิงหัวนี่ ตาอันนั้น มาจากจวดๆ หิวข้าว เลิกงานมาก็หิวข้าว แซ่บแซ่บพี่น้อง ซดน้ำก่อน แมว ปัญหาของแมวเลย มุมกล้อง แมวตามมุมกล้องบ่เป็น จักสิแซ่บย้อนแซ่บ หื้อแซ่บหิวข้าวฮ้อง ผักบ่มีก็ใส่เชลเดอร์เป็นชีหอม แทนชีหอม กะหล่ำ ใส่แทนผักบุ้งผักกาดเฮาเนาะ ตอนไก่เปื่อยๆ เผ็ดสะใจ ยำถืกพริกดอง เปรี้ยว เผ็ด พริกขี้หนูเลยจ้ะ อุ้ย ยำถืกพริกดองพี่น้องเอ้ย ใส่บักหลาย ทั้งแซ่บทั้งหิว น้ำจิ้มก็ออกแล้ว ถืกเผ็ดถืกฮอด น้ำมูกไหลแล้วพี่น้องเอ้ย เตี๋ยวหลอด บ่ได้ก็เจอแต่ลูกโดดเอาของ เผ็ด ยามหิวมาอันใดก็แซ่บเบิดเนาะพี่น้อง <laughs> เผ็ดกับฮ้อนเข้ากัน ถืก เบิ่งแน่พี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง ตอนบักพริก เคี่ยวก็แซ่บ ถ้าดองใส่มันแซ่บ แต่อย่ากินหลาย <laughs> มันเผ็ดแฮง พริกขี้หนู แมวสู้เผ็ดบ่ได้ปานใดเนาะจ้ะ จั่งซี้ล่ะจั่งมีแฮง เอาเหงื่อหัวออกเลยพี่น้องเอ้ย พริกยี่ห้อไร่เด้อพี่น้อง ใส่มือเลยแม่ เปื่อยคัก แซ่บแซ่บ เกลี้ยงถ้วยเลยพี่น้องจ้า หิวคัก หิวคัก หิวแน่ เผ็ดได้ใจอีหลีเด้อพี่น้อง พริกซองกัน พริกป่นซองอันของอันไร่เนาะจ้า พี่น้องก็สิฮู้ พอฮู้เนาะจ้า มันสิมีเทิงอัน ไอ้เครื่องเทศหลายๆ อย่างเนาะจ้ะ ก็สิมีพริกป่นกับพริกแห้งก็สิมีเนาะจ้ะ อันถ้าคั่วก็เกรงใจคุณสาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหลอดไก่ตุ๋นของแมวเนาะจ้ะ แหม เว้าผิดเว้าถูก บ่มีการวางสคริปต์เลยพี่น้องจ้ะ แล้วก็พี่น้องผู้ที่เข้ามาใหม่มาเก่าเนาะจ้ะ เพื่อนๆ ทุกคนเนาะจ้ะ แบบว่าแมวมาวางคอมเมนต์ไว้ แมวตอบช้า ตอบคอมเมนต์ช้า กะขอโทษขออภัยเด้อ แต่ว่ากะไปให้ครบทุกคนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือไปเสมอเนาะจ้ะ ไปหาทุกคน หมู่ใหม่หมู่เก่าก็ไปซุคนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้บ่ต้องกังวลเลย บ่ต้องกังวลว่า เออ ฉันมาเยี่ยมชม แต่ว่าคือบ่เห็นโผล่หน้ามาจักเทื่อแหน่ แต่ว่าก็เห็นคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าแต่มาหา แล้วก็ไปซุผู้ซุคนเนาะจ้ะ คือแมวช่วงนี้ ก่อนหน้านั้นอาทิตย์หนึ่งแมวมีเวลาอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า บัดนี้แมวเริ่มเฮ็ดงานเป็นอาทิตย์แรก วันจันทร์ที่สิถึงวันที่ 8 เนาะ บ่ฮู้ว่าคลิปนี้มันสิเร็วช้าหรือเร็วเนาะ เพราะว่าแมวมีคลิปก่อนหน้านี้ไว้ แล้วก็ช่วงนี้แมวเริ่มเฮ็ดงานแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดงานมาได้อาทิตย์หนึ่งก็สิพยายามตอบทุกหลังเลิกงานเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บางเทื่ออาจสิตอบบ่ทันได้ครบซุคน ก็เมื่อย ก็ต้องเข้านอนเร็วเนาะจ้ะ เพราะว่าเด็กน้อยก็เปิดเทอมนำ ก็ให้เข้าใจแมวนำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อ ฮักทุกคนเด้อจ้ะพี่น้อง รักทุกคนเหมือนเดิมเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิพยายามไปครบซุผู้ซุคนเนาะจ้ะ บ่ต้องกังวล ถ้ามาแล้วไปเยี่ยมไปยามคือเก่าเนาะจ้ะ เคยเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้ะ เพียงแต่ว่าภารกิจทางบ้านเฮาก็มี <laughs> งานเฮาก็ต้องรับผิดชอบเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า แซ่บอีหลีจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บลงเวทีเลย จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า